พูดเลยนะคะอะไร ของน้องๆฝั่งโน้น
นะคะตอนนี้เนี่ยระหว่างที่เราจะ บอกกับแฟนคลับที่น่ารักของเราว่ามีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเชิญน้องกันมาประจำสถานีแรนดอมเลยค่ะ
อ่ะฮะ
ได้ครับอาจารย์ วันนี้ทำผมเสร็จอาจารย์มากเลย
ถ้าอุบไว้ก่อนได้ไหมของรางวัล
เป็นไงคะ
บอกตอนมอบ
ของรางวัลเราเนี่ยที่มีอยู่3ชิ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ควรเกริ่นไหมควรบอกตอนมอบเลยได้ไหมอันนิดนึงให้รู้สึกว่าอยากได้
นิดนึงนิดนึงค่ะ
<laughs> อย่างแรก
ผม เขาบอกว่าให้ผมกดสตาร์ท
ครับ ครับ
แล้วพอสตาร์ทปุ๊บแล้วถ้าเกิดว่าผมพอใจปุ๊บผมไปกด stop
ผมก็ stop ครับ
แล้วมันก็จะแบบขึ้นชื่อมา
ใช่
อันนี้คือโปรแกรมอะไรเนี่ย
เลขที่นั่ง
ทำไมเราเจ๋งขนาดนี้ ไม่น่าเชื่อว่าอายุเยอะแล้วทำไมแบบหา 5 4 3 2 ตัวนะ
คือ ไอ้สิ่งอย่าเพิ่ง
ปั๊บ
ใจเย็นอย่าเพิ่ง
อะไรอ่ะ
ทำไมอย่าพึ่ง
อยากรู้ของขวัญไหมของขวัญมีอะไรบ้างอันนี้รางวัลที่เท่าไหร่คะน้องการจะให้รางวัลที่1หรือ2หรือ3ก่อน
ของขวัญมีอะไรบ้าง
กดไว้ก่อนไง ค่อยมาเฉลย
3เริ่มต้นด้วย3รางวัลเป็นอะไรคะน้องฝนรางวัลที่3
เป็น ความนภัส <laughs> เป็นกรอบรูปนะคะรวมภาพน่ารักน่ารักโมเมนต์น่ารักน่ารัก นั่นแหละเชื่อว่าหลายคน
แล้วมันพิเศษยังไงคะพิเศษยังไง
มันพิเศษตรงที่มันมาจากพี่กันไง
อ๋อรูปนี้เป็นรูปที่ส่งมาให้ทีมงานโดยกันนภัสค่ะ
มันเป็นรูปที่มาจากพี่กันฉัตรใช่ จริง
เป็นรูปที่
เป็นความนภัส
ไม่มี การลงโซเชียลมาก่อนอาจจะมีบ้างเล็กน้อยแหละแต่ว่าแบบส่งมาพิเศษ
จ้ะ
ไม่รู้ว่าผมเผลอลงไปหรือเปล่ากดแล้วนะฮะ
ครับ
รางวัลที่ 3 คือรางวัลรูปพร้อมกรอบหรือว่าถ้าใครไม่อยากเอารูปเอากรอบไปเดียวก็ได้
เอาเลยค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไป เอายัง
ขอ
ขอสันฐาน
17ค่ะขอฐาน
7
ขอสันฐาน17ครับ
17 ขอฐาน
ยกมือหน่อย
17นะคะ
ขอรู้ตำแหน่งนิดนึงตรงไหนจ๊ะ
เลขนำโชคสำหรับวันนี้
สูงสูง เฮ้ย โอเค
ไหน
รางวัลที่3นะอย่ามารับนะ
รางวัลที่3คุณได้ไปนะฮะ
ใครอ่ะพี่ นุ้ยอ๋อ
พี่ฝาแฝดพี่สมะ
น้องนุ้ย
ขึ้นมาเอาเลยปะ
ค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวค่อยขึ้นมารับกับกันจากมือน้องการเลยนะคะเอารางวัลต่อไปค่ะรางวัลที่2ค่ะ
รางวัลต่อไปรางวัลที่ 2นะครับนั่นคือ
ที่ 2
รางวัลที่2นี่บอกไว้ก่อนเลยว่าอยากได้เป็นการส่วนตัวนะคะเป็นกระเป๋าหนัง
เป็น ใช่ อันนี้ใครได้นี่มาคุยกับเราหลังไหม
กระเป๋าหนังอย่างดีนะคะปักเป็นหมุดเหล็กนะคะและที่สำคัญเนี่ยได้ข่าวว่าข้างในมีอะไร
ความพิเศษอยู่ข้างใน อุบไว้ดีกว่าแต่ว่ามันพิเศษแหละจริงๆคือใครเหลือต้องกรี๊ด
ข้างในเนี่ยเรียกว่าเป็น
ข้างในยังคงเป็นรูปผมเหมือนเดิมนะครับ ใครที่อยากได้กระเป๋าไป อย่างเดียวดีกว่านะฮะ แล้วก็เอารูปไปทิ้งได้
ตามนั้นค่ะตามนั้นเขาบอกมาแล้ว
ไม่ต้องไปจะไปเก็บความลับทำไม
ให้เขารู้นิดนึงไหมล่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว
อ่ะ
รางวัลที่2ไปแล้วฮะ
ไปดูสิคะว่านอกจากเลข17แล้วจะมีเลขไหนอีกนะคะ
ได้แก่
ว้าว
ทอนางโทสี่
ทอนางมณโฑ 4ครับผม
สี่
ทอนางมณโฑหมายเลข
โน้นปะ
ยกมือด้วยครับยกมือด้วยฮะ
4 ไหนคะตรงไหนเอ่ย
สาวเวียดนามหรือเปล่า
ไอ้
ทำไมสลอน
ทอนางมณโฑสี่ค่ะ
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
ไม่มาค่ะพี่กันไม่มาไม่มาเป็นรอบใหม่
ไม่มาไม่มา
ไม่มานะฮะงั้นผมให้สาวเวียดนามนะครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
ทำไมจึงต้องมา ไกล
โอ้
จากไกล อ๋อต้องภาษาอังกฤษ Why God Why มิไซงอนมิไซงอน
เพลงมิสไซงอนลอยมาเลยทีเดียวนะคะจำได้เลย
อันนี้คือจับใหม่ปะ
ใหม่ค่ะ
เอาใหม่ค่ะเอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะอ่ะเริ่มเลยค่ะ
ใหม่นะฮะ
ปึ๊บ
ชอชิงตีดังครับ
มาแล้ว
แปด
8
อ่ะหมายเลข8ผู้โชคดีของเรานะคะ
มีไหมฮะ
สาว ไม่มีค่ะมีค่ะมีค่ะ
มีนะครับผมคุณได้กระเป๋าพร้อมกับรูปข้างในไปนะครับ
โอเค
ขอรูปขอรูป
นะคะ ต่อไปค่ะน้องฝนรางวัลที่1เป็นอะไรคะ
ที่หนึ่ง อันนี้งานจิ้นก็มาจริงถามก่อนว่าใครได้ไปคอนที่ครบรอบไม่สิคอนกาลิดะล่าสุดอะใครได้ไปบ้าง
คอนกันฤทธิ์มีอะไรดีอยู่ในนั้น
ใช่ เอาเป็นว่าเป็นเสื้อละกันเสื้อสักตัวที่ใครสักคนใส่
โอ้โห
รางวัลที่หนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวไม่เกี่ยวกันดิ
อะไรพี่
คืออะไรอ่ะ
เสื้อ
เสื้อที่ผมใส่
ใช่
แล้วผมเอาไปประมูลแล้ว ถูกป่ะ
อ๋ออันนี้นี่จะเป็น
ใช่ค่ะเป็นพิเศษไง
อ๋อคือเราจะทำการ
เราจะเอา
คือการประมูลเนี่ยมันเป็นเงินจากในบ้านรวมกันถูกไหมฮะแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะให้ใครดีถูกป่ะนี่ผมพูดในแง่ดีถูกป่ะ
ใช่ เราก็จะเอามาเป็นรางวัล ถูกพี่ตามนั้นเลยค่ะ
ก็เลยจะมาแจกวันนี้
ถูก
สำหรับผู้โชคดีที่ผมกดได้เป็นสิ่งที่ดีมาก
และต่อไปนี้ของทุกชิ้นที่น้องกันจะเอาไปประมูลเนี่ยจะคนที่จะได้เป็นเจ้าของคนถัดไปก็คือแฟนคลับอย่างพวกเรานี่แหละค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
นะคะจะเอามาใช้ทำกิจกรรมต่างๆนะคะ
ครับ
ดีไหมคะเสื้อกันฤทธิ์ตัวที่เป็นรูปมือความ
สวยมาก
อันนี้
รัก
เลยฮะ
สีดำสกรีนสี
น่ารักมาก
ผมบอกเลยว่า
ขาว
ด้วย
ถ้าวันหนึ่งคุณใส่ไป แล้วลิสใส่พอดี คุณจะรีบถอดไม่ทันนะครับผม ครับถ้าพร้อมแล้วผมจะกดแล้วนะไป
สวดมนต์สวดมนต์สวดมนต์
ตึ๊ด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 อ้า
สอง
ขอฝา27ครับผม
ว โอ้เลข7มาแรงจริงๆไหน
ผู้โชคดีคนนั้นได้แก่
ไม่อยู่หรือเปล่า
ไม่อยู่ด้วย
โอ้โห ยินดีด้วยค่ะ
ยินดีด้วยกับทั้ง3ท่านนะฮะ
น้องกรี๊ดแรงมากจริง
กรี๊ดถึงขนาดได้ยินไปถึงทั้งหมู่บ้านเลย
แต่ว่าทั้ง3 ท่านที่ได้รางวัลนั้นนะครับมีข้อแลกเปลี่ยนครับกับรางวัลที่ได้คุณต้องมาเต้นระบำชาวเกาะนะครับผม บนเวที นะครับเพื่อแลกกับรางวัลที่คุณได้ไป
พี่กันเต้นกับเขาด้วยหรือเปล่า
ผมร้องครับผม
ไม่แฟร์เรียกร้องเร็ว
เอาเลยไหมคะเต้นระบำ
ให้ไปเปลี่ยนชุดก่อนไหม <laughs> อ่ะ
เดี๋ยวเราจะให้พี่กันเข้าไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะไปเปลี่ยนชุดนิดนึง
สลัด ครับช่างออกนิดนึง <laughs> ตอนนี้เป็นแบบ
เปลี่ยนชุดก่อนนะ
เนาะครับ
เดี๋ยวมานะครับ
โอเคค่ะก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะจะเป็นการมอบรางวัลจากทั้ง3คนที่ได้รางวัลนะคะเมื่อกี้มีใครบ้างนะ3รางวัล
โอเค